สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวทิ่มสูง สีแดงขยับม้า สีขาวเลือกที่จะกินแลก สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวขยับเรือครับ สีแดงกินเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาเม็ดปิด สีแดงขยับม้า สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินม้ามาตั้งรับ สีแดงขยับม้าบุกขึ้นไป สีแดงครับ ดึงเรือกลับมา สีขาวขยับเรือกดขุน สีแดงหลบตากด สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงขยับเรือหนึ่งช่อง สีขาวจึงเริ่มกินเบี้ย สีแดงใช้เม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงถอยเม็ดพู สีขาวใช้เบี้ยกินหงาย สีแดงใช้โคน สีขาวเอาเบี้ยค่อมโคน สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโคน สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยริมขึ้นมา สีแดงกิน สีขาวถอยโคน สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวจับม้า ม้าแดงขยับขึ้น สีขาวกินแลก สีแดงกิน สีแดงซ้อนเรือ สีขาวซ้อนเรือ จากนั้นสีขาวใช้โคนครับไล่เรือ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยทิ่มรุกเข้าไป สีขาวจึงเอาโคนกินเบี้ย สีแดงขยับเม็ด สีขาวขยับโคน สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้โคนรุก สีขาวโดนกิน สีแดงเอาเรือกด สีแดงขยับโคน สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินขุน สีขาวใช้เรืออ้อมหลัง สีแดงเดินเม็ด สีขาวเดินเรือ สีแดงไปจับโคนครับ สีขาวลุก สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงลุก สีแดงใช้โคนปิด สีขาวถอยโคนไล่เรือ สีแดงจึงใช้เรือลุก สีขาวใช้เรือปิด สีแดงจึงกิน ลุก จน